สวัสดีค่ะ กิจกรรมความเพียร 5 ครั้งที่ 9 วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 Facebook Aor Orathai รหัส 412 บัดนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ 9 ที่ข้าพเจ้านางสาวอรทัย อินอุดม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2 บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 3 บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ 4 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา 5 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปาติตาโหนติ ภควันตังทัสนายังภิกขุสังฆัญจา อัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควา สักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายังภิกขุสังฆัญจะยันโนนะมัตยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกาคาถาภาเสยยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสายเลยาปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ มนสิกโรธภาสิสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสันทาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตาปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนัง อเปเกสมัตสตมัทคุงสหสังอัทสตริงสเตเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธาคุงทิสาสภาภูตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุพโสสตสหัสสาวยคาภูมิมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังสาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังอิเจเตโรลาสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลาสานิเวสนัง Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete Caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังอะทาคูสหภูเทวาชลมาคิสิคาริวะอาริทกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาคิ ทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคุเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคู เทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยาสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังเคมียาสุตุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยทัสิทาสหปวุฒชาติมคีลังโอคตินนมนาสวังทะเคโมครัต คตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภรามหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbā abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.